เจอดอกก้านอีกหนึ่งดอกนะครับ ดอกนี้ใหญ่ครับใช้ได้เลยครับ นี่สวย สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม จะพาทุกท่านไปหาดอกก้านอีกวันหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้ดอกก้านก็เริ่มออกแล้วนะครับ ไปครับผม ไปลุยกันครับผม เดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับ เดินหาไปเรื่อยๆ ไฟไหม้ใหม่ๆนะครับ ไม่แน่ใจว่า ดอกก้านออกหรือเปล่า เพราะกำลังไหม้ใหม่ๆอยู่ เจอ ผึ้งมิ้น หนึ่งรังนะครับ อยู่ข้างบนนี้ครับผม เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับผึ้งมิ้น หนึ่งรัง หนึ่งรังนะครับ นี่ครับหนึ่งรังนะครับนี่ สวยครับ หัวน้ำเต็มครับ ผึ้งมิ้นก็จะอยู่ สูงหน่อยนะครับ เพราะว่า ป้องกันไฟป่า โอเคครับ ลุยกันครับผม นี่ครับเอาลงมาแล้วนะครับ โอ้หัวน้ำเต็มเลยนะครับผม โอเคครับผม ไปครับผม เดินไปเรื่อยๆนะครับ มีจอมปลวก รถกองปลวกไม่มีหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ผึ้งไม่อยู่ ไปครับผม ผมจะหาทั้งดอกก้านแล้วก็ ผึ้งไปด้วยนะครับ เจออะไรก็เอาอันนั้นนะครับผม เดินไปเรื่อยๆนะครับ หาไปเรื่อยๆ เจอแล้วครับหนึ่งดอก แต่ว่าดอกเล็กนะครับ กำลังออกนี่ครับ เจอแล้วครับหนึ่งดอก นี่ครับผม ได้มาแล้วครับหนึ่งดอกนะครับกำลังออกนะครับผม ไปครับ ไปลุยครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มีจอมปลวกนี้หนึ่งอัน ลองดูว่าจะมีผึ้งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดู เจอผึ้งอยู่ครับผึ้งเขาออกครับนี่ โอ้โชคดีแล้วครับ หาดอกก้านเจอผึ้งครับ นี่ครับ ผึ้งบินเข้าบินออก โอเคครับ อยู่ในกองปลวกนะครับ ผมไม่ได้เอาอุปกรณ์มา โอ้รูอยู่ข้างบนครับผมสุดยอดเลยครับ นี่ครับผม แจ่ม โอเคครับ เดี๋ยวผมหาดอกก้านเสร็จผมจะกลับไป เอาอุปกรณ์มานะครับผม ไปครับ ไปต่อครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ หาไปเรื่อยๆ นี่ครับเจออีกหนึ่งดอก ดอกก้านนะครับ ดอกนี้เล็กนะครับผม ดอกนี้เล็ก ไปครับผม ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 16 นาฬิกานะครับ ลมเย็นเลยครับผมดูครับ พัดมาเย็นเลยนะครับผม ดูรอบๆครับ อากาศเย็นเลยนะครับ เหมือนฝนจะมานะครับ ลมแรง ไปเรื่อยๆนะครับ หาไปเรื่อยๆ เจอแล้วครับหนึ่งดอก เจอดอกก้านอีกหนึ่งดอกนะครับ ดอกนี้ใหญ่ครับ ใช้ได้เลยครับ นี่สวย ดอกก้านครับ หนึ่งดอกครับผม สวยครับ ดอกนี้ใหญ่นะครับ ไปครับ หาไปเรื่อยๆนะครับผม เจอแล้วครับหนึ่งดอก ดอกนี้กำลังออกนะครับ ต้นยังเล็กอยู่ครับผม นี่ครับ ไปครับผม เรื่อยๆครับ นี่ครับผม เจออีกหนึ่งดอกครับ ดอกก้านนะครับผม นี่ครับ ไปครับผม ไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ ดอกก้านก็ได้ประมาณนี้ครับ เยอะอยู่นะครับ พอได้คาบหนึ่งอยู่ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ